ป้าทัชกินแซ่บกินนัวกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า มาเด้อจ้ะที่ตำบักหุ่งจ้ะบัดนี้พี่น้อง โครงไก่จ้ะยั่วๆเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ กินกับลูกชายมันบ่ให้เห็นหน้าจ้ะ เออ
เออครับ
ป้าพระมาแต่ใส่อันนี้ดู ชอบชอบอย่ามามาบะ มาจะเคือมันหัน อ่านลูกค้าฮักกันแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยมากินตำบักหุ่ง สวยสวยเป็นจานทอบกันนะ ขอบคุณ เสียง มาเด้อจากสุขุสุคนกินกับลูกชายใหญ่จ้ะมื้อนี้จานห้องกันเด้อลูก ข้าวปุ้นจ้ะ พัก จะกินแบบนี้พี่น้องเอ้ย โรดี้กินไม่ได้เด้อเผ็ดเผ็ด เผ็ด ทำไมว่าเผ็ดมันถูกนะ เผ็ดกินไม่ได้หนูนะเผ็ด อุ้ยเผ็ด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 กินไม่ได้ลูก อืม แล้วจากบาท
ฮะ แบบว่า
เอาใจใส่หอดหอยซาอ้วน
อืม หกโมง
เอา
หกโมงเขาปุ่น
ก็เหลือแค่นี้จ้ะหกไม้
เขากินมายังหิวเขา
หิวข้าวพี่น้องข้าวเจ้าข้าวเชื่อมกันคือเก่า อาบน้ำให้เจ้า มักเฮ็บสามโตใต้ออกมา อีตัว คุณน้ำเจ้ากินข้าว ขวดน้ำเอาเริ่มไปเบิ่งจะบอกเฮ็ดบอกคุณ ถ้าบ่เด็ดนะ แต่ที่แบบแม่เด็ดมันมันเขาว่าบ่เด็ดมันแบบ บางเฮ็บมาเขาจะบ่เด็ดนะพี่น้องเจ้าใส่กระขวดน้ำน้ำตายเด็ดมันสิแพ้ เสียงหยังเสียงแมงบัก ครับ ครับ ว่างก็ตัดผมค่ะผู้หนึงมันก็ได้ตัดผมผู้หนึง ตัดกระซะได้นี่ สาวเอามา ตัดผมกับแม่บ้านได้งานรังขายยาขังแมคโครเลยเบ้อใช้เงินเดือนเก้าพันนึงหรอ ทั้งนัก ยกผลิตยา ป้องรอ บอกลูกพี่น้องให้อดทนเอาให้งานนักคือกันขึ้นหมอง เลยนักแต่กายมานักสมองแล้วปะ ตากินข้าว จะเงินแล้วเติมน้ำมันยังหายเราอยู่ อย่า ได้เงินอย่า ฮะ
ครับ
แต่อิน
ไม่รู้
อาจจะเยี่ยมมาถ้าจะหายแต่อิน นะ ตำเอาจ้ะ กินเบ็ดก็คือ นะ ให้โอนเข้ากรุงเทพหรือกรุงไทย เงินเข้ามายี่ห้าบาท ออกให้อยู่บ่เดือน
ไม่รู้
ออกอยู่ดอก ว่าทางเทศเด็ก คือออกวันอาทิตย์เหรอครับ ก็จะได้อีกบ่ เขาในแรกสังหัวหน้า
ไม่ได้เห็นคุยครับ
ฮะ
ยังไม่คุยกันครับ
หัวหน้าท็อปใช่ไหม วิโรจน์บ่ ท็อปคือไม่ต้องถามเงินผมสิออกบ่ครับเงิน ถามลองเบิ่ง เขาก็มีสลิปมาหา คือออก หูหรือว่าเขาแรงจ้ะ
พี่อันท้องเสียเป็นโทรมาบอกเลยนะ
ฮะ
พี่อัน
ยังปะ
ท้องเสีย
ฮะ
พี่อัน
มื้อนี้
อืม
กินอย่างมา ว่าหน่อย ว่าหน่อยเขามากิน <coughs> สวน กินผักหวาน เขาจะเอาปล่อยมัน หิวข้าวพี่น้อง ถ้าไปกินไว้
ความตัวกับบาปเนี่ย
ฮะ
ควาย
เขาซื้อควายมาเลี้ยงมาหรือเปล่า
คือเราเรียกให้บ่ซื้อมา
ต้อง ใคร
เอ้ย
ซื้อให้แม่แม่สิเลี้ยง
ผมเชื่อจะอีกเรื่องให้
ฮะ
เก็บมันซื้ออีกอย่าง
ให้แม่เลี้ยงแม่สิเลี้ยง วัวตัวนี้ออกมาเนี่ยลูกมันเนี่ยของแม่แหละ แม่สิเลี้ยง ลูกข่อยซื้อควายให้เลี้ยงพี่น้อง ซื้อให้แม่ได้ลูกเด้อเป็นมาลูกครับ
กินนะกินด้วยดูดิกินหน่อย
หูมันล่มมันตกลูนมือแม่ใส่อันบักหินแห่ว่านนะ เป็นน้ำหาบักคูน กินอกไก่ได้มื้อเช้า ไข่ต้มมันก็กินได้นะมา
ได้ กินไปแต่ของมัน คนมันที่บอก
มา ไข่ต้มมาลูกนะ มื้ออื่นแม่ต้มไข่กินหน่อยหนึ่ง ครับอัน มุ้งขาดมันเบิดเหรอครับ
นี่เป็นเรื่องนี่บ่มันอยู่ผู้เดียวมันเก็บกด
ขาดมันเบิด
พูดมาๆเห็นเลยเนาะ
คือผู้สาว บังเห็บเต้นบังเห็บคือบังเห็บงัวนะตัวใหญ่ๆนะ แม่มาแต่ใส่บังเห็บใหญ่ๆ มาก็มีบ่ท็อป
เออ
เอามาแล้วตัวนี้หน่อยแล้วก็สิมีบังเห็บใหญ่ แล้วใหญ่ๆอย่างไร แล้วบ่อาบน้ำมันบ่
แม่เนาะ
แซ่บพี่น้อง สั่งเงินสดจะสั่งเงินโอน
แต่แต่ มือทอดไก่เขาจะมาไว้ไปกินตอนแรง
ฮะ
ทอดไก่ห่อไป ด้านพริก บะหมี่ข้าวขาเขากิน
อายุสมูไม่ทอดฮะ
เดี๋ยวมักไว้ละ
ไม่หมู เหรอ ให้แม่ให้กับข้าวไปหาอยู่บำแรง
อืม
ทักซิมานอนนี่บะ
ดูเศร้าหรือมาหก เก็บไว้ก็ได้
ข้าวเจ้าก็กินได้นะ
อืม
ไม่ข้านหนึ่งข่าวท็อป
เห็นกล้วยหอมซื้อไปไม่ได้เป็นปี
ฮะ
เขาเอาไปกินตอนเฮ็ดงานกินนอนอยู่
กล้วยบะ
กล้วยหอมอ่ะ
กล้วยน้ำว่างกินได้เนาะ
บอกว่ากินกล้วยหอมกล้วยหอมมันใหญ่ๆอ่ะ
น้อยๆก็กินนะลูกนะ
ยังมาแล้วซื้อมาให้ปีนึงอยู่
เพิ่นบอกคอยซื้อกล้วยหอมมาไว้ให้กล้วยหอมมันแพงกล้วยน้ำว้าก็กินลูกเขาบ้าง ค่ะ มาพี่น้องลำลาผ้าจากอิ่มเนี่ยจะเก็บเมียนผ้าขาวกันจ้ะ ป้าทัชขอบคุณขอบคุณรับชมและติดตามเด้อพี่น้องเป็นแรงกำลังใจให้เฮ็ดคลิปกินแซ่บกินนัวให้เบิ่งต่อไปจ้ามื้อนี้กราบสวัสดีจ้า
โง่